ข้อความจากคนเก่าเขาอยากจะสื่อสารอะไรมาที่คุณ เราลองให้ไพ่ชุดนี้มาตอบกันนะคะ คุณต้องมีคนในใจนะ ให้คุณนึกถึงหน้าเขา นึกถึงชื่อเขา และมาฟังคำทำนายกันนะคะว่าคนเก่าคนนั้นน่ะ เขาอยากจะสื่อสารอะไร ใบแรก ไพ่เด็กถือดาบ คุณจะเห็นได้เลยนะคะว่า energy ของไพ่ใบนี้ เขาคนนั้นน่ะกำลังถือคันธนู แล้วก็เตรียมลูกศรนะคะ ที่จะยิง สิ่งแรกเลยนะชาว่าเขามาส่องคุณ เข้ามาติดตามดูชีวิตของคุณ การส่องของเขาอ่ะไม่ใช่ส่องไปเรื่อยเปื่อยนะ ส่องเพราะว่าเขากำลังวางแผนที่จะทำอะไรบางอย่าง ส่องเพื่อสืบเพื่อเก็บข้อมูล ดูเหมือนว่าคนคนนี้กำลังหาจังหวะที่จะติดต่อกลับมานะคะ ณชาอ่านไปตามหน้าไพ่นะ หน้าไพ่ชัดเจนมากว่าเขามาสืบมาส่องมาเก็บข้อมูลเพื่อที่จะ action เข้าหาคุณนะ ไพ่ Strength รู้สึกว่าคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่มีความดื้อ มีความอีโก้ มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ชอบอะไรที่ยากๆ อะไรที่ท้าทาย เขาเป็นคนที่ perfectionist น่ะ ชอบความ perfect สมบูรณ์แบบนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบเวลาใครบังคับเขา ใครควบคุมเขา เขาจะต่อต้าน ทีเนี้ยในช่วงเนี้ยที่คุณกับเขาอ่ะจบแยกย้ายกันไป คุณก็อาจจะอยู่ในสถานการณ์ของความนิ่งเงียบ ไม่ได้ตามเขา มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมช่วงนี้คุณนิ่งจัง ปกติคุณจะตามง้อตามยื้อเขา แต่พอคุณนิ่งแล้วอ่ะ คุณรู้ไหมว่ามันทำให้เขารู้สึกว่าคุณอ่ะดูมีเสน่ห์มาก แล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะกลับมาเอาชนะคุณอีกครั้ง เขาชอบความยากอ่ะ เขาชอบความท้าทายอ่ะนะ ใครที่วิ่งตามเขาตลอดอ่ะ มัน มันไม่ค่อยท้าทายสำหรับเขาไง ตอนนี้นะชารู้สึกว่าเขาอยากติดต่อกลับมา แล้วเขาอยากที่จะกลับเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ มีโอกาสนะคะ ภายใน แปด วันนี้ที่เขาอาจจะเข้ามานะ บางกรณีอาจจะช้ากว่านั้นนะชาให้ประมาณ แปด สัปดาห์นะคะ อ่ะ มาดูซิเขาอยากจะบอกอะไรอีก โอ้ย The Lover มันชัดกว่านี้ไม่ได้แล้วอ่ะ เออ นะชาว่าเขาคิดถึงคุณน่ะ นะ เขาเข้ามาส่อง ส่อง อย่างที่บอกว่าส่องอ่ะ เพื่อสืบเพื่อเก็บข้อมูล ทีเนี้ยที่มันเกินความคาดหมายของเขาไปหน่อยอ่ะ กลายเป็นว่ารอบเนี้ยมาส่องแล้วทำไมคุณดูดีขึ้นนะคะ ดูมีเสน่ห์ขึ้น ดูสวย ดูหล่อ รูปร่าง รูปร่างแบบมันมีรูปร่างแบบกระชับขึ้นนะ รูปร่าง fit and firm นะ แล้วก็ในเรื่องของการแต่งตัวดูเหมือนคุณอะปรับเปลี่ยนตัวเองหมดเลยนะ มันทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย ฉันพลาดอะไรไปเนี่ย พอฉันไม่อยู่แล้วอ่ะ เธอกลับสวยขึ้นหล่อขึ้น แต่งตัวดีขึ้น มีเสน่ห์ขึ้น มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะได้คุณกลับมา มีความดื้อ มีความไม่ยอม มีความอยากจะเอาชนะนะคะ มองว่าเขาจะกลับมาพิชิตใจคุณ และเขาก็เชื่อว่าคุณยังมีเยื่อใยให้เขา โอ้ย ไพ่หนึ่งไม้เท้าจะกลับมาปลูกต้นรักค่ะ คุณเห็นมือเขาประคับประคองต้นกล้าไหม เนี่ย energy ของนกสองตัวเนี่ยนะคะ นกสองตัวบินเข้าหากัน เขาอยากมาคุยกับคุณ และเขาอยากที่จะกลับมาเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ เนี่ย ครั้งนี้มาจริงจังนะ เพราะว่าเขามาแบบเพาะปลูก ปลูกต้นไม้ยืนต้นเลยนะ อ่ะ และยังไงต่อ โอ้ ณชารู้สึกว่าคนคนนี้ไม่อยากจะรออะไรให้เนิ่นนานแล้วเนี่ย คือเห็นที่เขาง้างคันธนูใช่ไหม ตอนนี้เขาพร้อมที่จะยิงธนูแล้ว โอเค รู้สึกว่าไม่น่าจะนานอะ แปดวันนะคะ แปดวันมีการติดต่อกลับมาแน่นะคะ แต่อย่างที่บอกแหละว่าณชาก็เผื่อเหลือเผื่อขาด บางกรณีอาจจะใช้ถึง แปด สัปดาห์ แต่ energy ของเขาตอนนี้ฉันพร้อมมากเลย ฉันอยากจะติดต่อมาหาเธอ ฉันอดรนทนไม่ไหวแล้ว ช่วงนี้เธอมีเสน่ห์มาก ฉันกลัวว่าเธอจะมีคนอื่นๆไปก่อน ฉันจะกลับมาเอาชนะใจเธออีกครั้ง และครั้งนี้ฉันต้องการที่จะให้ความชัดเจน ฉันต้องการที่จะปลูกต้นรักกับเธอ ต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเธอจริงๆ และนี่ก็คือข้อความจากเขานะคะ อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้Natchaด้วยนะ ขอบคุณค่ะ